เอา และสำหรับฉากแรกจะพาพี่น้องพบกับพงษ์พัฒน์ลูกท่าเรือ ศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับพี่น้องนี่ครับ เป็นดาวร้ายที่ไม่ค่อยมีใครรักครับ และติดตามไปด้วยเจ้าของวันเกิดวันนี้ครับพี่น้อง พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวครับนี่มาในชุดสีน้ำตาลทรายเลยครับ สีขาว นี่ครับ พระเอกน้องเอสพร้อมด้วยดาวร้ายน้องแชมป์หรือว่าเริกชัยราเชนครับพี่น้อง พร้อมด้วยน้องบอลนะครับ น้องชายคนเล็กของน้องบิ๊กครับต่อจากเจ้าแววอีกทีหนึ่ง และก็ชุดสีน้ำเงินน้องเคฟซี พร้อมด้วยดาวตลกน้องเบลนะครับมาในชุดสีแดงนะครับสำหรับฉากแรกครับคืนวันนี้
รอ
นี่คือเสียงร้องจากพงษ์พัฒน์เดี๋ยวฟังเพลงน้องเอสครับ
กระหม่อมฉันบางรายก็เป็นชายนักสู้ แต่ยังวันเมื่อท่านตู มาเจอ คู่ ตอบโต้ อยุธยา ยิ่งใหญ่ เพราะมันมี คุณไกรตัวกัน มันมีฝีมือ มีชื่อมีชั้น อยู่เหนือคัน มาโค อยุธยาธานีเขามีคนดี คนเด่น คนทั่วลา ก็พากันเห็นเพราะว่ามันเป็นโลโก้ ถ้าเป็นกีฬา ฟุตบอล ก็อาจจะต้อนเราอยู่
พูดไม่กลัว
เมื่อลงสนาม
ขี้ขลาดเหลือเกิน
ต่อสู้ น้องกลัวคนดูจะโห น้องกลัวเสียแต้มแล้วถูกตอนมาเสียแชมป์บอล ยูโร ฮัลโหลเร่งไมค์ตัวนี้นิดนึงปะ
น้องเอสรับรางวัลนะครับ
ไม่
ขอบคุณครับ
เก้าหม่อมฉันมังจาก ถูกฆ่าทิ้ง ต้องมานอนกิ้งของโต
หมดแล้ว
พระองค์เมืองรายท่านว่า
มาดิ ครับ
ก็จริงแล้วนะ พวกเรา
มึงคุยอะไรกันวะ
ถ้าใครจะว่า ก็เอา ยอมเป็นหัวเต่ามิโพ
อยู่ปะ ครับ
เฮ้ยไอ้ทหาร ทั้งหล ย
ทำไมวะ
แม่ดูกลัวตายกันนัก
มัวร้องยังไม่ได้รางวัลเลย
ฟังมังลาย
ครับ
แล้วต้องชะงักฟังแล้วก็ชักจะโง่
ผมว่างกันนะ ครับ รอ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับ
ครับมาเป็นพระป่ายนะพวกมึงอะ ยาวเป็นหางว่าวเลย
10 ปีมีครั้งเว้ย
ไม่น่าเลยชีวิต
ฟังแล้วก็ชักจะโง่ ไม่มีเวลา หาโอกาสเป็นคนขี้ขาดขี้แพ้ ไอ้พวกทหารของมันก็แย่ดูทำเป็นแย่โยกโย ทำขี้กลัว ทำตัวเหมือนลิงไม่กลัวไอ้สิ่ง ทราชไอ้ขุนไกร มันได้โอกาสคงวางมาดทำก็
แชมป์
มันแค่สิงโต สี่ตีน จะดูหมิ่น ว่าเราเป็นหมูเฮ้ยกูนี่ก็เสือ โต อย่าหาว่ากู คุยโย จะชายเดียวจับเขี้ยวมันหักให้มัน รู้จักมังโป มังโป
รอ วันนี้วันอะไรเนี่ย
ถวายพระโขงพระโขง
ทำไมได้ดีจัง
วันเกิด
วันเกิด เดินกันจังเลยอย่าให้กูเกิดมั่งนะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวโน่น
ไม่เกิดกูก็ได้
บอล รางวัลหน้าเวทีเลย ขอบคุณครับพี่น้องมาจากบ้านหนองวิกุลตากฟ้านะครับนครสวรรค์มอบรางวัลให้กับ น้องเบล
ครับขอบคุณ
พร้อมด้วยพี่ชายครับเมื่อคืนคนบ้านโป่งหรือชัยนาท
ครับขอบคุณครับ เขาไปทุก
ครับเนี่ยถ้าให้มาเงี้ยดีมากเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ
ยังไม่ ขอบคุณครับ
นี่ครับให้ทีเดียวเป็นปึกเลยครับ ขอบคุณครับ
มีเปล่าดูให้รอบ
ฮะ
มีเปล่า
มีป่ะไม่รู้เนี่ยเล่นลิเกมา10 ปีเพิ่งมีงาน
ด้านหน้าเวทีครับขอบคุณพี่สาว มาจากเมืองโอ่งครับจังหวัดราชบุรีครับ มอบรางวัลให้กับน้องเอ็ดของเราครับขอบคุณนะครับ
ครับ รับและเก็บไว้ให้เยอะๆนะ
ทำไม
เดือนนี้งานไม่ค่อยมี สงสัยต้องแทะฝาบ้านแดกแล้วกูอ่ะ เดี๋ยวจะส่งพ่อไปอยู่วัดแล้ว
และน้องเคฟไม่มีใครให้เลยครับชุดสีน้ำเงินเลย
แม่ไม่มาครับ
ผมพัดรับรางวัลด้านนี้เลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
โอ้วันนี้วันเกิดนะ ครับ พรุ่งนี้จะเกิดอีกไหมมึงอ่ะ ไม่ได้อยากเกิดทุกวันเลยกูเนี่ย ครับ ขอบคุณครับ
มังรายพระเจ้าสุขสันต์วันเกิดนะน้อง หวังอะไรขอให้ได้สิ่งนั้นนะน้องพี่
ชีวิตเกิดมาไม่เคยหวังอะไรเลย เฮ้ย ไม่หวัง กูหวังตังค์ ขอบใจขอบใจ
วันนี้แล้วสินะ ที่ข้าพเจ้ามังสุรนะ จะได้ทำให้สมใจอยากสักที เพราะวันนี้แล้ว ที่กูจะได้ปราดาบกับยอดแม่ทัพขุนไกร แม่ทัพฝีมือดีแห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นขวัญตาสักทีวะ จริงไม่ไหวมังโป
ขอเดชะพงษ์พระยาค่ะเป็นความจริงทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วพระยาค่ะเจ้าได้เตรียมพร้อมเต็มที่แล้วพระยา
ดีมาก
ขอเดชะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่มังสุรนาถ ทหารชาวตองอุปเทศ เพียงแค่ได้ยินชื่อแม่ทัพขุนไกร ก็ตามพากันหวาดกลัวไปหมด เดี๋ยว รับเล้าหรือจังนะพวกมึงอะ
ขอบคุณครับสำหรับ
ครับ
ทางด้านภาพถ่ายเราที่
ขอบคุณครับ
ได้มอบให้กับ น้องเอสครับ
ขอบคุณครับ ถือดีๆในรูปแล้วเหรอ ไม่น่าอายุสั้นเลยเอส ไม่เพิ่งเห็นก็อยู่หลัดๆแท้ๆเฮ้ย ขอเดชะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่มังสุรนาถ ทหารชาวตองอุปเทศ เพียงแค่ได้ยินชื่อแม่ทัพขุนไกร ก็ตามพากันหวาดกลัวหมดสิ่งสำคัญที่สุดตองอุปเทศอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขกระหม่อมชั้นบางรายคิดว่าไม่สมควรจะยกกองทัพเข้าไปตีกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าค่ะน้องฉันเห็นด้วย
มังราย การกระทำที่ขี้ขลาดเยี่ยงนั้น พี่คงทำไม่ได้หรอก
อะไรกัน องค์ราชบุตรมังลาย เพียงแค่ได้ยินชื่อขุนไก่ ก็ถือความกลัวเป็นสำคัญเลย เจ้าอุปมาราชบุตรมังลาย เปรียบเสมือนกับคน ที่เห็นฝนตั้งเขาแต่ไม่ทันที่จะตกก็รีบหยิบเอาร่มขึ้นมากาง หรืออีกในหนึ่ง เปรียบเสมือน กับเต่าที่มันหดหัวอยู่ในกระดองขอเดชะพระองค์พี่ค่ะเก้าหม่อมท่านมังปอมีความคิดเห็นว่าถ้าสืบต่อไปในภายภาคหน้าศรีนุชามังลายได้ขึ้นของราชกลัวว่าจะพาบ้านเมืองล่มจมก็เพราะความขี้ขลาดตาขาวหรือพี่
ไอ้มังโป มึงว่าใคร ไง ไอ้มังโป
พวกท่านขอทีพะยะค่ะ
ขอ
นี่กูมาทำไมเนี่ย สิพี่
ให้ตายดิ กัดกันเยี่ยงสุนัข หาได้มีความเกรงใจต่อพี่สักนิดไหม นี่อะไรกันมังเลยเจ้าเป็นถึงว่าอนุชาของพี่ แต่กระทำการหาได้เห็นพี่อยู่ในสายตาไหม ไอ้มังโป มึงน่ะมันก็ไอ้เงาหัวขาด ไม่รู้จักว่าสาสูไม่นินตามเป็นเช่นไร เก่งนักใช่ไหมวะ ถ้าหากเก่งนักแล้วก็ รับราชองค์การจากกูมังสุเลยนะ
รับได้เก้า
มังลาย
พระเจ้าค่ะ
เจ้าต้องเป็นมานายกองปีกขวา
พระเจ้าค่ะ
ไอ้มังโป มึงต้องเป็นมานายกองปีกซ้าย
รับได้เก้า
ส่วนกูมังสุเลยนะจะไปจอมจตุรงค์นำทัพ ยาตาแสงยาทัพบุกเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา หากม่านแม้ว่าอีผู้ใดที่มันไข้ตา ก็ให้มันขวางทางกู
เป็นคำสั่งของพระองค์มังสุรนาถครับ ชายหางตามมาทางอนุชามังรายพร้อมด้วยเจ้ามังโปนะครับ และฐานน้อยใหญ่ ก่อนที่จะเดินจากไปครับนี่มังรายกับมังโปครับนี่ครับ
เมื่อสักครู่นี้ตบแรงดี
ถ้าตอบจริงๆแรงกว่านี้อีก
นี่เห็นเป็นวันเกิดนะนี่เลยไม่ทำอะไรโต้ตอบฝากไว้ก่อนนะ
แล้วเมื่อไหร่จะเอาคืนอ่ะ
เมื่อมีโอกาส
เชอะไม่อยากวันเกิดเลยเดี๋ยวต้องเลี้ยงพวกมึงอีกเยอะเลยเนี่ย
ชมการแสดงกันต่อครับไปอย่างไรเอาเลยครับ โอ้ยน้องเรียก
พระเอกน้องเอส
อ๋อ
วันเกิดไม่ใช่เหรอไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ อยากได้ของขวัญวันเกิดไหม
เดี๋ยวก่อน เป็นตัวอะไรเนี่ย
จะบ้าเหรอถามมาได้ สวยๆอย่างนี้กระเทยสิคะ
โอ้โหมึงเป็นกระเทยเหรอเนี่ย
แน่นอนค่ะ
เนี่ยกูจะบอกให้นะ กูเนี่ยเกลียดกระเทยที่สุดในชีวิตเลย
ทำไมนะคะ
แล้วกูมีน้องเนี่ยมึงจะมาเป็นกระเทยเองได้ไงมึงรอก่อน ต้องสั่งสอนหน่อยแล้วไอ้พวกนี้
สวยๆอย่างนี้ ไม่ชอบอีกตั้งหากขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
เอาให้
ขอบคุณสำหรับเจ๊จำเนียงมาจากพระราม 5นะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวคืนวันที่ 11 พบกันที่วัดตะเคียน ขอเวลากันสักนิดนึงครับ
เอาใหม่อ่ะ
ขอบคุณครับพี่น้องชาวประทุมครับที่ติดตาม
เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้
เป็นกำลังใจนะครับ
เอาแม่แม็ก
ก็ขอกราบขอบคุณอย่างสูงมอบรางวัลให้กับพระเอกน้องเอสของเรา เอสหน้าเวทีเลย ขอบคุณครับ กราบขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับ
เหรอเอาขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อน
ทำไมคะ
เฮ้ยเอาเตือนกันดีๆเลยกูไม่ชอบกระเทยมึงเป็นน้องกูนี่มึงเลิกเป็นกระเทยไปเลย
ไม่เลิกค่ะ
มึงดื้อเนี่ย กูบอกให้เลิกเป็น
ไม่เลิกค่ะ
มึงจะเลิกหรือไม่เลิก
ไม่เลิก
กูถามว่าจะเลิกหรือไม่เลิก
ยังไงก็ไม่เลิกค่ะ
ไม่เลิกไม่ต้องมาเล่นกู
โอ้โห
กลับมาก่อน
หยอกเป็นหนักเลยนั่น แสดงว่าไอ้สองคนนี้คลุกคลีอยู่กับประเภทนี้มานานครับ และสำหรับฉากต่อไปพบกับ